สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยกลับตาลปัตร 5 ราศีนี้ที่สุดแห่งความปัง คลิปนี้นะคะเรามาร่วมลุ้นกันค่ะ ว่ามี 5 ราศีไหนบ้าง ที่จะปังทั้งเรื่องของการงาน การเงิน และก็ความรักกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกันจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน เป็นราศีที่ดวงดี เพียงแต่ชีวิตอาจจะดูเรียบๆนิ่งๆไปนิดนึง ช่วงครึ่งปีหลังดวงดาวการเงิน เริ่มที่จะพบกับทางออก จังหวะการเงินเดินหน้าต่อ มีโอกาสที่ดี ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภก็ดี รายได้ก็ดี โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจหรือว่าการค้าขาย จะมีโอกาสหาเงินได้เยอะ มีรายได้พิเศษ รายได้ประจำเข้ามามากยิ่งขึ้น ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีความมั่นคงด้านการเงินที่ดียิ่งขึ้นด้วย แต่ต้องขอเตือนในเรื่องงานที่ทำให้เกิดความไม่มั่นใจใดๆ มาย้ำอีกครั้งว่า ราศีกันดวงยังดีอยู่ ดังนั้นอะไรที่คิดไว้ แล้วก็เริ่มในช่วงครึ่งปีหลัง ขอให้มั่นใจแล้วก็ลงมือทำ จะเป็นสิ่งที่ก้าวหน้า ส่วนเรื่องความรักยังคงดีอยู่ ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการสละโสดนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่2ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้ข่าวดีคือ เป็นราศีที่ดาวมฤตยูย้ายออกแล้ว ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดวงครึ่งปีหลัง 2565 นี้ พระราหูท่านจะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้เต็มที่ เน้นว่าเรื่องการเงินจะเริ่มขยับ เริ่มเดินหน้า ทั้งรายได้ประจำ แล้วก็จังหวะโชคลาภก็ส่งผลดีเข้ามาแล้วค่ะ ต้องย้ำว่าเรื่องงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศแล้วก็ออนไลน์ ยังคงเป็นงานที่ส่งผลดี จนถึงสิ้นปี 2565 นี้ ฝากนิดเดียว ขอให้วางแผนการเงินสมัยนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ ช่วงนี้สิ่งที่โดดเด่นมากนั้นก็คือการเงินนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเงินทองไหลมาเทมาเลยทีเดียวจริงๆ ดาวมฤตยูมีผลกับคุณน้อยมาก แต่ก็อย่าประมาท ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เงินที่ติดขัดที่รอคอยอยู่ จะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อาจต้องรอช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมไปแล้ว ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสเรื่องโชคลาภความสำเร็จ และเรื่องการเงินที่ดีเข้ามาด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเชิงของงานนั้น คุณยังเป็นราศีดวงการงานยังมีความมั่นคงที่ดีนะคะ เพียงแต่ใครที่ยังไม่ได้เริ่มอะไรในช่วงครึ่งปีแรก จะมาเริ่มครึ่งปีหลังก็อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าตัวช่วยไม่ได้มาก ต้องอาศัยฝีมือ ความสามารถของตัวเอง เรื่องที่โดดเด่นอีกเรื่องก็คือ ครอบครัว เรื่องบ้าน ญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ ถือว่าจังหวะดวงดาว มันเหมือนกับว่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามา ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่ 4 นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะ ครึ่งปีหลังโอกาสที่ดีรออยู่ อันดับแรกก็คือ ชื่อเสียง การได้รับการยอมรับในแวดวงการทำงาน สังคม ส่งผลทำให้เกิดการโปรโมท หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความก้าวหน้าเรื่องการทำงานไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ฝากในเรื่องการเงิน จริงๆ จังหวะการเงินมั่นคงแข็งแรง ทั้งรายได้จัดเต็ม แต่ดวงครึ่งปีหลังความเร็วลดลง ดังนั้นหากต้องใช้เงินด่วน หมุนเงินไม่เป็น เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาได้ แต่โดยรวมยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ดาวมฤตยูกำลังย้ายเข้าดวงของคุณแล้วค่ะ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีก 7 ปี ซึ่งดาวมฤตยู ดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้น อาจจะเป็นเรื่องที่ดีได้ด้วยนะคะ เฉพาะช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มที่ดี ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม อาจจะมีความวุ่นวายเข้ามา แต่เป็นความวุ่นวายที่เรียกได้ว่าควบคุมได้ ไม่ทำให้เกิดปัญหามากนัก แถมดาวประจำราศีพฤษภนั้น มีการโคจรที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดังนั้นสิ่งที่คิดและตั้งใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับราศีพฤษภจะส่งผลดีในอนาคตแน่นอนค่ะ ชาวราศีพฤษภจะมีชีวิตที่ดี จะมีวิวัฒนาการของชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น บวกกับดวงดาวครึ่งปีหลังเป็นขาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน และรวมถึงความรักด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 5 ราศีที่เป็นที่สุดแห่งความปังนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ